สวัสดีครั้งครับกับ LINE Rangers วันนี้มาเร็วขึ้นหน่อยนะ สุขภาพ ไม่ใช่สุขภาพไป คือเริ่มดูแลปรับเวลาของตัวเองได้ดีขึ้นแล้วครับ เหมือนเดิมครับ1+1ด่านปกติค่าประสบการณ์2เท่านี่แหละครับ น้องๆมือใหม่ก็ จะได้เก็บเลเวลกัน ง่ายขึ้น คือถ้าเปิดได้ตัวดีๆครับ มันก็ผ่านได้แทบทุกด่านแหละ ต้องมีอะไรบ้างนะ เสือขาวแล้วมั้ง อันนี้ก็ว่างก็ทำครับ ทำขำๆ ถ้าทำไม่ได้ก็ข้ามๆไปก็ได้ครับ 4ดาวมันจะเหลือตัวอะไรเก่งๆอีกล่ะ ไม่เหลือแล้วครับ เกียร์ฟรีก็ กระจอก 1+1 กบแดง8ดาวได้แล้วนะครับ กับ ID หลักด้วย โอ้โห อวดงานอวดต้องมาครับ สำคัญที่สุดคือการอวดครับ สักครู่สักครู่ ต้อง search กิล น่าจะดูทีมได้นะ กดเฮียก่อนแล้วกด search เข้าไปดู Member 7K อุลตร้า อุลตร้า เลเวลใกล้เต็มแล้วดูได้ด้วยนะ ผมใส่ตัวให้มันเลื่อนหนาๆแล้วเน้นติด skill ครับ คือปกติมันก็ไม่ค่อยติดนะ กี่วิตีครั้ง ตีสัก40,000กับ90,000 2วิกว่าๆครับ ก็ตีเร็วกว่าอ่าง แถมระยะ skill ก็กว้างกว่าด้วย เดี๋ยวรอรีวิวแล้วกัน ก็เล่นสายถึกแบบเพลินๆครับ คือถ้ามีมันทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นครับ ถ้าไม่มีก็ตัวอื่นก็ได้ครับ เดี๋ยวตัวเดือนหน้าก็อาจจะมีตัวตีทะลุอมตะแรงๆหรือ ตีทะลุทั้งแถวอะไรอย่างเงี้ย ลบอมตะทั้งแถว ก็เผลอไปประมาณนี้นะ จัดทีมก่อน ปกติครับนอกเรื่องตลอด ก็ขอให้ได้กันนะกบ8ดาว ก็ไม่รู้จะช่วยใครนะครับ <laughs> ถ้ามันไม่ได้เนี่ย ผมได้ผมก็โอ้จบเลย ภารกิจสำเร็จได้สักที คือถ้าไม่ได้คงจะบ่นไปเรื่อยๆ อยากไอดีนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมั้ง ไม่มีอะไรให้อัพแล้วนี่ เนี่ยตัวมีอะไรให้อัพอีกอะ ไดโนเสาร์มันมีฉลามไหมไงครับ คือมีสักตัวตัวชนอะ ถ้าเป็น ไอดีหลักนี่ขาดตัวชนครับ จะใช้6ดาวกับ2ดาวอยู่เลย มันไม่มีตัวชนตัวอื่น คือถ้าได้ เลมอนมาแล้วมีไดโนเสาร์ด้วยโอ้โห เฮ้ยหรือมีฉลามด้วยนี่ กึ่งอมตะเลย ตกลงโคนี่สตันก็ดีนะครับ โคนี่สร้างสรรค์เนี่ย คือแม้จะไม่กี่วิก็เถอะ มันก็หยุดฝ่ายตรงข้ามได้ครับ แถมมายืนไกลตีเร็วอีก ตีเร็วก็จะออก skill เร็วครับ ไม่ถึง2วิโจมตี1ครั้งครับ โอ้โห บางทีเราเห็นมันเก่าไง เราก็คิดว่ามันกากแล้วเอ้ย แต่พอมาดูเอ้ย ดูแล้วไม่ดีกว่าอ่างนะ ตรงที่มันตีเร็วนี่แหละ โอเคครับด่านนี้ ก็ไม่มีอะไรพิเศษครับ คืออะไรก็ได้ครับ <laughs> มีค่าเท่ากันครับ คือวัตถุดิบ4ดาวส่วนใหญ่ก็เอาไปย่อย ย่อยก็ได้แร่ดำผลึกดำมาใช้อะไรพวกนี้ วันนี้บ่นอะไรดี บอลไทยตีกันอีกแล้วใช่ไหม คือยุคสมัยนี้ครับ พี่แนะนำว่าไม่ต้องด่วนตัดสินใจครับ คือ ทั้งสองฝ่ายทั้งเจ้าบ้านและทีมเยือนน่ะ แฟนๆเขาก็จะเอา อะไรอะข้ออ้างของฝ่ายตัวเองมาพูด ข้อได้เปรียบของฝ่ายตัวเองมาพูดครับ เอาคลิปที่ฝ่ายตัวเองได้เปรียบมาทำให้ดูแล้วก็ พูดถึง มือที่3บ้าง ทีมอื่นบ้าง อะไรผู้ที่ได้ผลประโยชน์บ้าง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนถูกต้องอันไหนผิด หรืออาจจะเป็นเจ้าบ้านทำเองชัดๆ หรือทีมเยือนที่ รอจะอะไรอะไรกัน หรืออาจจะเป็นคนอื่นจริงๆก็ได้ คือ ไม่กล้าฟันธงครับ เราคนนอกอะ นี่ก็กดผ่านๆไปนะ แต่ก็น่าเล่นนะ ที่ด่านนี้ยังไงก็น่าเล่นก็จบเกมที150,000ไม่ถึง2นาทีได้150,000ได้มาก็ไม่ได้ใจ <laughs> ฉะนั้นก็แนะนำว่า ถ้าไม่ใช่เรื่องของเราหรือ เราไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์อะ ไม่ต้องไปยุ่งก็ได้ครับ ข้ามๆไปบ้างก็ได้ อ่ะตีป้อมได้เร็วกว่าคอมไหมโอเคไหมประมาณเนี้ย เออว่ะเฮ้ยกดเองมันก็เร็วเว้ย ประหยัดไอเทมไปได้หนึ่งอย่างแล้วครับทีมนี้ ติดโล่อันเดียวอยู่แล้ว โอ้โห เนี่ยครับ ความเก่งของตัวใหม่ ใครต้องการตัวแบบยิงป้อมแรงๆอ่ะ จัดมาได้เลย แต่ buff ให้ตัวเองด้วยคือเป็น buff ที่ เป็นที่ต้องการอ่ะ buff หลบ skill ครับใครๆก็ต้องการ แถมเพิ่มโจมตีให้อีก2เท่าอีกโอ้โห สุดยอด เดี๋ยวไปเล่นด่านลองด้วยแล้วกันนะ อย่างน้อยก็ได้แร่มาใช้ครับ อ่ะวนไปเรื่องเดิมต่อก็ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่ใช่เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย บางทีผมก็แนะนำว่า ไม่ต้องไปยุ่งก็ได้ครับ รอเขาตัดสินจบอะไรจบก่อนแล้วค่อยไปเสือกก็ได้ <laughs> คือบางทีรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ต้องก็ได้มั้ง คือฝ่ายไหนชนะ เราก็ไม่เกี่ยวไง ถึงแม้เป็นทีมที่เราเชียร์ก็เถอะบางทีเราก็ไม่ได้ไปตีอะไรกับเขา อย่างเงี้ยเราจะไป รับรู้สึกผิดด้วย ก็ไม่ใช่เรื่องไง เราเป็นฝ่ายมาดูปกติอะไรเงี้ย ก็จบไปแบบปกติ ฉะนั้นก็แนะนำครับ บางเรื่องถ้า เราเป็นอยู่ห่างๆอ่ะ เราก็ไม่ต้องไปอะไรอะไรกับเขามากก็ได้ และนอกจากเรื่องนี้ก็มีเรื่องอื่นอีก ไอ้เรื่องเกี่ยวกับรับน้องอะไรต่างๆอีก <laughs> แล้วแม่งคดีพลิกขึ้นมาเนี่ยเห็นป่ะพลิกอีกแล้ว สรุปว่าเป็น เรื่องเล่นกันภายในและเป็นอุบัติเหตุอะไรประมาณเนี้ย ผมก็ไม่ได้ตามแหละก็บอกแล้วว่า ไม่ได้ไปเสือกทำไม ดูเหมือนไม่รับผิดชอบใช่ไหม ก็บางทีแม่งทั้งสองฝ่ายมันก็มั่วไง เมื่อแบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งทั้งเขาก็จะพูดเข้าข้างฝ่ายตัวเองครับ ลืมมองข้อเสียของ ไม่พยายามจะมองข้อเสียของฝ่ายตัวเองเลย คือแบบจะโยนให้ฝ่ายตรงข้ามผิดให้ได้ เฮ้ยด่านนี้ดีกว่า1+1นะเสียดายเหมือนกันไม่เป็นไรครับเอาลุ้น8ดาวดีกว่านะ แล้วก็ยังมีเรื่องอีกมากมายในโซเชียลนี้ ซึ่งกระผมแนะนำว่า ถ้าลดละเลิกในการเล่นโซเชียลได้ก็ดี จะมีเวลาทำคลิปหรือเล่นเกมอ่านหนังสือ เล่าเรียนอะไรพวกเนี้ยน่าจะเยอะขึ้น <laughs> ผมก็จริงนะบางทีผมก็แบบนี่แหละ พยายามไม่รับรู้แล้วเราไปทำหน้าที่ตัวเองดีกว่า คือเสือกไปแล้วแบบ รายได้ก็ไม่ มันก็ไม่ได้เพิ่มไง คือบางคนก็มีหน้าที่ทำส่วนนี้นะ ปลุกระดมอะไร พวกเนี้ย แล้วเขาก็ได้รายได้จากส่วนนี้ด้วย ซึ่งเขาได้ไงเขาก็ทำ เขาก็ อะไรดีล่ะเขาใช้คำว่าอะไรดี อยากให้แบบเวลาเขาปลุกระดมอะไรขึ้นมาเขาก็อยากให้มีคนไปสนใจเยอะๆไง เขาจะได้มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีงานมาให้เขาทำอีก ซึ่งเราก็ ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ เงินก็ไม่ได้เสียเวลาอีก ก็เลยอย่างผมก็เลยต้องถอยดีกว่า แม้จะเรื่องที่สนใจบางทีก็ยังไม่อยากยุ่งเลยครับ คือมันอารมณ์แบบทะเลาะกันในองค์กรอะไรเงี้ยหรือพวกเดียวกัน มันก็พูดยากครับพวกเดียวกันแล้วเขาไม่ฟังเราอะไรเงี้ย ไปไกลเว้ย สรุปว่า สำคัญที่สุดครับทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีครับ ในฐานะลูก ในฐานะพลเมืองอะไรพวกเนี้ย <coughs> ในฐานะคนส่วนหนึ่งในครอบครัวอะไรพวกนี้ คนในสังคมก็แบ่งระดับให้ดีแล้วกัน คือประเทศชาติมันก็ต้องช่วยเหลือไงเราก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งในการ พัฒนาอะไรพวกนี้ด้วย ซึ่งเราจะไปทำทั้งหมดไม่มีทางครับ เราก็ต้องเลือกสักอย่างแล้วกันนะ เขาเรียกว่าอะไร เรียกแบบในด้านที่เราถนัดแล้วกัน อย่างเกี่ยวกับ อะไรอะ สิ่งแวดล้อม หรืออะไรวะ ถ้าคนเมืองก็ เขาเรียกว่าอะไรอะคุณภาพชีวิตอะไรพวกเนี้ย หรือแยกย่อยไปอีก มอไซค์บนทางเท้าอะไรพวกนี้ <laughs> เยอะไหม คือถ้าเราจะทำก็ มันก็มีหนทางให้ทำเยอะนะเราก็เลือกที่เหมาะสมกับเราแล้วกัน ไปอีกด่านแล้วไหม พอแล้วกันครับ รู้สึกตื่นมาเล่นเมื่อคืนมั้ง ก็4 ชั่วโมง ID หลัก ผมจัดทีมอยู่ รอ5 นาทีได้มั้งตายแล้วไอ้ตัวนี้ โหช็อกเลยอะ ทีมเก่งเกินเนี่ยไม่ค่อยรับคนโหด กะว่าเอ้ยยังไงได้ตีแน่เว้ยเด็กก็เด็กแล้วอ้าวได้5 คนนก12พอดีครับไปต่อ สรุปก็สรุปไปแล้วนะครับก็ทำหน้าที่ของตัวเองถ้าเป็นเด็กก็ ตั้งใจเรียนไป หาสิ่งที่ตัวเองชอบครับพี่แนะนำ เขาเรียกอะไรอะ อาชีพที่คุณจะทำไปตลอดชีวิตนะครับโหคำคมไหม จริงนะ ชอบอะไรอะ คือเรียนนี่มันแค่พื้นๆนะน้องยัง ชีวิตยังไปอีกไกลกว่านี้ มันเป็นสิ่งที่น้องต้องอยู่ไปด้วย อีกไกลครับตลอดชีวิตนั่นแหละ ก็พยายามหาสิ่งนั้นให้เจอแล้วกันในช่วงวัยเรียนนี่แหละ20 ปีแรกเนี่ยหาให้เจอแล้วกัน จะแนะนำการ์ตูนให้อ่านนะ พี่ว่าดีนะ หลายเรื่องแหละแต่ก็แพง หาอ่านเถื่อนไม่ได้ด้วยครับเพราะมันไม่ใช่การ์ตูนฮิตไง แต่อ่านแล้วแบบ ฟีลกู๊ดอ่ะ อ่านแล้วรู้สึกรู้สึกดี จบดีเนื้อเรื่องดีอะไรพวกเนี้ย แต่พูดเรื่องการ์ตูนมานี่ก็ ไม่ค่อยดูไม่ค่อยอะไรกันแล้วมั้ง เห็นว่าจะเจ๊งๆไปอีกแล้ว หนังสือการ์ตูน อันนี้ก็ไม่รู้จะไปช่วยอะไรเขายังไงนะ ตัวไหนดี PVP กัน ดีเปล่า ไม่ดีเดี๋ยวปวดหัวว่ะ <laughs> ขออภัยแต่ตีแล้วนะ ไปดู รีเพย์แล้วกันว่าเล่นประมาณไหน ก็มัน รีนั่นไง รีแต้มวันที่15เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ จัดลีกใหม่ แลบ ผลึกดำอีกแล้วว่ากบแดง3ตัว อ่ะสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะ แม่เพื่อนน้องเลยเนี่ย โอ้โห กระจอกสุดเลยครับโอ้โหสุดยอดเลย โอ้โห นี่แหละครับขาดทุนชัดๆ แต่ก็เปิดแทบทุกวันเลยนะ <laughs> หาเรื่องจริง คะแนนประมาณนี้ขึ้นยากเหมือนกัน ไปดูดิเจอใครแล้วชนะแล้วแต้มเยอะบ้าง โอ้ชนะเหมือนกันนะ โอ้โห Super Master 95ชนะเราด้วย ไปตีครับตีแล้วชนะบุกจะเยอะแล้วกัน ไปดูกันสักรอบ อันนี้ก็เล่นสไตล์เดิมครับบุกตะลุยตีแหลกครับ เนี่ยมีตัวตีไกลเยอะๆครับโอ้แต่เจออมตะ นัดนี้ก็ยิดเหมือนกันเกมนี้ มีอ่างไงแล้วมันอ่างมันติด skill ดีเหลือเกิน ซุปเปอร์ตามครับ คืออันนี้เน้นบุกเร็วจบเร็ว แล้วเทคนิคเดียวที่แนะนำได้ครับ อมตะหมดแล้วพายุพัดเลยครับ แต่ต้องเรียกพวกไปเยอะเนี่ยพัดเลยครับ โดน freeze ครับแก้เกม รอจังหวะ freeze กลับครับ ยิงซ้ำก่อนเว้ย freeze ปุ๊บแม่งแก้เกมมันเป๊ะเลย แถมมันติด skill ทันทีด้วยแล้วเราก็ได้เปรียบ จบครับ เป้าหมายคือเคลียร์ให้เกลี้ยงครับไปเกลี้ยงแล้วเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วครับ คือ ถ้าเราจะตายหมดเนี่ยต้องมีเสือขาวสัก5ตัวประมาณเนี้ย คือถ้าเสือขาวก็เหลือแค่ตัว2ตัว มันคงไม่สวยขนาดตายทุกตัวหรอกวะ โอเคสวยงาม เกมไหนอีกที่เหลือก็ทั่วๆไปมั้ย25 25โอเคพอละ วันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากครับก็ขยันเรียนแล้วกัน เพราะยังไงเดี๋ยวปิดเทอมก็ว่างแล้วนี่ ก็จะทำอะไรอะไร ก็แบ่งเวลาไว้พัฒนาตัวเองด้วยแล้วกัน นะ พูดถึงจะเลิกพวกนี้นะ <laughs> คือก็เป็นห่วงไงคือถ้าโตมาแล้วเป็นแบบ พึ่งตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นปัญหาของ สังคมมันก็ไม่ดีไงคืออย่างน้อยก็พึ่งพาตัวเองได้ คือ แค่อยู่สักมัธยมเดี๋ยวก็รู้ครับ เพื่อนที่มันแบบขออย่างเดียวอะ ยืนด้วยลำแข้งตัวเองไม่ได้แต่อยากได้เหมือนเขาแต่ ยาว มันมีอยู่แล้วล่ะครับก็เลือกครบแล้วกัน ก็เพื่อนดีๆก็เก็บไว้ใกล้ๆตัวครับ เพื่อนที่ไม่ค่อยดีก็ ไม่ต้องเลิกคบก็ได้ อย่างน้อยก็มีคำว่าเพื่อนอยู่ แต่ก็ อยู่ห่างๆแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องสนิทมากคนไม่ค่อยดีอ่ะ คือบางทีก็ถ้าเด็กไปก็ไม่รู้หรอกนะว่าดีหรือไม่ดียังไงก็ ลองเจ็บปวดดูก่อน ลองศึกษาลองเจ็บปวดอะมันต้องเจ็บอยู่แล้วล่ะ แล้วมันจะซึ้งเอง ว่าควรจะ อยู่กับคนแบบไหน แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ